เรียนท่านประธานที่เคารพผมนายวรายุทธ ทองสุขผู้แทนราษฎรเขตหนึ่งจังหวัดจันทบุรีพรรคก้าวไกล วันนี้ผมขอร่วมอภิปรายสนับสนุนญัตติเรื่องขอให้สภาผู้แทนราษฎรตั้งคณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาศึกษาการปรับปรุงกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับสถานบันเทิงให้สอดคล้องกับสภาพจริงป้องกันปัญหาการเรียกรับผลประโยชน์และคอร์รัปชัน ท่านประธานครับ เมื่อเราพูดถึงคำว่าสถานบริการคำนี้เปรียบเสมือนเหรียญสองด้านที่แตกต่างกันแต่ต้องอยู่ด้วยกัน ขอสไลด์ที่หนึ่งครับ ขอสไลด์ที่หนึ่งด้วยครับ เหรียญด้านแรกครับคือความสงบเรียบร้อยและศีลธรรมอันดีของประชาชน กล่าวคือถ้าเราจะแก้ไขกฎหมายก็ต้องคำนึงว่า จะต้องไม่กระทบต่อการใช้ชีวิตอันเป็นปกติสุขของประชาชนโดยทั่วไป ต้องไม่อนุญาตให้เยาวชนเข้าไปใช้บริการและต้องไม่เป็นแหล่งมั่วสุมเพื่อสร้างปัญหาสังคมในด้านต่างๆเหรียญอีกด้านครับคือสิทธิเสรีภาพในการประกอบอาชีพของประชาชนเรื่องนี้ก็สำคัญไม่ยิ่งหย่อนไปกว่ากัน ช่วงที่มีการระบาดของโควิด สิบเก้า ผมมีโอกาสไปรับฟังแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกับบรรดา พ่อแม่พี่น้องที่อยู่ในแวดวงธุรกิจนี้ ก็ต้องยอมรับครับว่ามีผู้ที่เกี่ยวข้องกับธุรกิจนี้เยอะมาก และผมพูดได้อย่างเต็มปากครับว่าคนส่วนใหญ่ในธุรกิจนี้อยากทำทุกอย่างให้สุจริต ขอสไลด์ที่สองครับ จากสไลด์จะเห็นได้ว่ากฎหมายสถานบันเทิงปัจจุบันให้น้ำหนักไปในเรื่องศีลธรรมอันดีมากกว่าสิทธิเสรีภาพในการประกอบอาชีพทำให้เจ้าหน้าที่รัฐมีดุลยพินิจมากซึ่งอาจนำไปสู่การเปิดช่องให้มีการเรียกรับผลประโยชน์หรือเลี่ยงกฎหมายจนนำไปสู่ปัญหาอื่นๆที่อาจย้อนกลับมากระทบกับความสงบเรียบร้อยและศีลธรรมอันดีของประชาชนได้ ขอสไลด์ถัดไปครับ ดังนั้นครับถ้าจะแก้กฎหมายเกี่ยวกับสถานบริการเพื่อลดปัญหาการเรียกรับผลประโยชน์ก็ต้องหาสมดุลระหว่างความสงบเรียบร้อยและศีลธรรมอันดีกับสิทธิเสรีภาพในการประกอบอาชีพให้ได้และอย่าเอียงไปด้านใดด้านหนึ่งมากเกินไป ท่านประธานครับผมโชคดีครับไปเจอหนังสือเล่มหนึ่งครับขอสไลด์ถัดไปครับ คู่มือปฏิบัติงานกฎหมายสถานบริการ ฉบับปรับปรุงพศสองพันห้าร้อยหกสิบสามจัดทำโดยกรมการปกครองกระทรวงมหาดไทยคู่มือเล่มนี้เป็นข้อมูลอ้างอิงที่ใช้ในการทำงานที่ดีและมีประโยชน์มากครับ พอผมดูภาพรวมของคู่มือทั้งฉบับจำนวน สามร้อยแปดสิบสี่ หน้าต้องบอกว่ามีกฎหมายและแนวนโยบายที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้เยอะมากซึ่งผมแบ่งเนื้อหาเป็น ในส่วนที่เกี่ยวข้องกับกฎหมายออกมาให้เห็นภาพได้ทั้งหมดสามส่วนขอสไลด์ถัดไปครับ ส่วนที่หนึ่งครับกฎหมายหลักมีกฎหมายที่เกี่ยวข้องสิบห้าฉบับแต่กฎหมายหลักจริงๆจะมีสามฉบับคือพรบสถานบันเทิงพศสองพันห้าร้อยเก้าและประกาศคำสั่งคณะรัฐประหารอีกสองฉบับส่วนที่เหลือคือกฎหมายระดับรองลงมาซึ่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยใช้อำนาจตามพรบสถานบันเทิงออกระเบียบและคำสั่งต่างๆส่วนที่สองแนวนโยบายที่ต่อเนื่องจากกฎหมายหลักมีการออกหนังสือสี่สิบสามฉบับซึ่งเป็นแนวนโยบายแนวปฏิบัติข้อสั่งการโดยปลัดมหาดไทยหรืออธิบดีกรมการปกครองเพื่อเป็นแนวทางให้เจ้าหน้าที่รัฐทั่วประเทศใช้ในการควบคุมสถานบันเทิงในพื้นที่ ส่วนที่สามนะครับกฎหมายเสริมมีกฎหมายและหนังสือที่เกี่ยวข้องสิบห้าฉบับโดยจะแบ่งเป็นสามประเด็นคือหนึ่งประเด็นแรกนะครับกฎหมายที่เกี่ยวกับการควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์อันนี้อยู่ในอำนาจนายกรัฐมนตรีโดยตรงประเด็นที่สองกฎหมายที่เกี่ยวกับวิธีปฏิบัติราชการทางปกครอง ซึ่งจะกำหนดวิธีการทำงานของเจ้าหน้าที่และการอุทธรณ์โต้แย้งของประชาชน ประเด็นที่สามครับ กฎหมายที่เกี่ยวกับการขออนุญาตกิจการร้านวิดีทัศน์ มีการเปิดคาราโอเกะ อันนี้อยู่ในอำนาจของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรม ท่านประธานครับนี่คือภาพรวมของทั้งหมดของกฎหมายและเอกสารที่ต้องทำความเข้าใจเกี่ยวกับสถานบันเทิงซึ่งมีถึงเจ็ดสิบสามฉบับซึ่งเยอะมากจนน่ากังวลว่าเจ้าหน้าที่และผู้ประกอบการจะจำได้อย่างไร ขอสไลด์ถัดไปครับ ผมขอยกตัวอย่างปัญหาเรื่องการสั่งลงโทษสถานบริการที่ฝ่าฝืนกฎหมายมีกฎหมายให้อำนาจสามฉบับพรบสถานบันเทิงประกาศของคณะปฏิวัติของจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์และคำสั่งหัวหน้าคสช.ของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาซึ่งแต่ละฉบับกำหนดฐานความผิดกำหนดระยะเวลาและผลทางกฎหมายในการลงโทษแตกต่างกันพรบสถานบริการกำหนดให้แค่เพิกถอนใบอนุญาต แต่คำสั่งพลเอกประยุทธ์กำหนดว่านอกจากเพิกถอนใบอนุญาตแล้วยังห้ามไม่ให้ใช้สถานที่นั้นเพื่อประกอบกิจการ ประกอบสถานบริการอีกห้าปีส่วนประกาศของจอมพลสฤษดิ์กำหนดว่าถ้าผิดครั้งแรกให้ปิดสามสิบวันผิดครั้งที่สองให้ปิดหกสิบวันและผิดครั้งต่อไปปิดโดยไม่มีกำหนดระยะเวลา ปัญหาคือมีความคลุมเครือซ้ำซ้อนเปิดโอกาสให้เจ้าหน้าที่สามารถใช้ดุลยพินิจได้อย่างกว้างขวาง เช่นความผิดเรื่องเดียวกันอาจลงโทษคนนี้อีกอย่างแต่ใช้กับอีกคนอีกอย่างหนึ่งซึ่งนั่นอาจเป็นสาเหตุที่เกิดการเรียกรับผลประโยชน์จากผู้ประกอบการได้ ประเด็นสุดท้ายครับท่านประธาน ขอสไลด์ที่เจ็ดครับ อำนาจในการตัดสินใจประเด็นต่างๆเกี่ยวกับสถานบริการควรอยู่ที่ใคร ตัวอย่างเช่นเพื่อนนักดนตรีของผมที่จังหวัดจันทบุรีบอกว่า อยากให้มีการขยายเวลาเพื่อจะได้มีรอบเล่นดนตรีมากขึ้นเมื่อมีรอบเล่นดนตรีมากขึ้นก็จะมีรายได้มากขึ้น ซึ่งถ้าอยากจะแก้เรื่องนี้ต้องรอให้พวกเราที่สภาแก้กฎหมายหรือไม่ก็ต้องรอรัฐมนตรีมหาดไทยออกกฎกระทรวงใหม่เท่านั้น ดังนั้นสิ่งที่ผมอยากจะนำเสนอก็คือบางเรื่อง เราไม่จำเป็นต้องกระจายอำนาจการตัดสินใจไปให้ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องในท้อง ในท้องถิ่น ขออภัยครับบางเรื่องเราจำเป็นต้องกระจายอำนาจ การตัดสินใจไปให้ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องในท้องถิ่นในมีส่วนในการตัดสินใจมากขึ้นเช่นเรื่องวันเวลาเปิดปิดเรื่องโซนนิ่งเรื่องค่าธรรมเนียมในการอนุญาตเพราะแต่ละพื้นที่มีมุมมองทางความคิดแตกต่างกัน จันทบุรีพัทยาเชียงใหม่หาดใหญ่แม่ฮ่องสอนแต่ละคนแต่ละพื้นที่มีแนวคิดแบบนี้มีแนวคิดต่อเรื่องนี้ไม่เหมือนกันแน่นอนดังนั้นเราจะให้รัฐมนตรีมหาดไทยตัดสินใจคนเดียวไม่ได้ขอสไลด์สุดท้ายครับ สุดท้ายครับท่านประธานที่ผ่านมาจะเห็นว่าเจตนารมณ์ของกฎหมายแต่ละฉบับ ใช้แนวคิดความสงบเรียบร้อยและศีลธรรมอันดีมาเป็นกรอบในการออกกฎหมายเพื่อควบคุมกำกับดูแลสถานบริการจนกระทบสิทธิเสรีภาพในการประกอบอาชีพของประชาชนมากเกินสมควร รวมทั้งการรวมศูนย์อำนาจการตัดสินใจไว้ที่มหาดไทยและการให้ดุลพินิจเจ้าหน้าที่รัฐอย่างกว้างขวางก็เป็นช่องให้เกิดการเรียกรับผลประโยชน์และปิดกั้นโอกาสทางเศรษฐกิจอื่นๆดังนั้นต้องคิดใหม่ แม้ว่ามาตรการควบคุมเป็นสิ่งสำคัญครับแต่ก็จำเป็นต้องนึกถึงเศรษฐกิจปากท้องของคนทำหากินควบคู่ไปด้วยขอบคุณครับ